เข้าสู่ช่วงกิจกรรมลองดองเกลือ เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย เป็นยังไง เปิดแบบโหดๆก่อนหน้านั้นเรามาดวลสักหนึ่งเกมครับ กับ Speaker First เฮ้ยเขาเตะบอลเว้ย ใช้แผน C เดี๋ยวนี้ไอ้นักเตะมันไม่โหดละ แผน C อะวะ แผน The C ทีมโอเค แผนนี้แผนบวกแปดนะทุกคนบอกเลย ช่วงนี้แมนซิตี้ฟอร์มไม่ดีเว้ย กูจะรู้ <laughs> เฮ้ย เขาชูนิ้วหกเนี่ยก็คือแชมป์หกสมัยไม่ได้แพ้มาหกตานะเว้ย เฮ้ย เกิน นี่แหละ นัด นัดที่เจ็ดจะเล่นอย่างนี้แหละดูไว้ นี่ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง เอาชื่อขึ้นก่อน มันหายไปไหนไม่รู้ first ไม่เป็นไรภาคเอา Kill the boy นี่ตัวเลขวิ่งดีป่ะ ดี นี่คือความโกงไงเหรอเฟิร์ส อูโน่เรียบร้อย มันเป็นช่องอะเหลี่ยมมันได้ไงแมนซิตี้ขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ จาก อูโน่แลมพาร์ดแลมพาร์ดซัมบัสตาไปได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อันนั้นนั้นนั้นเอ้ยอีกกาเซียยังไว เฮ้ย เชียชไมเคิล โชกไก่ยังวะ โหเกินจาน เฮ้ยส่งให้ประตูก่อน ชไมเคิลบอกเลี้ยงโชว์เลี้ยงโชว์หนึ่งสเต็ป เราเล่นเราเล่น ยาย่าตุเร่ โอ้ไปไม่ได้วะ อูโน่อูโน่อูโน่อุ้ยช่องนี้ แทงสวยครับ เสาสองเลยโอ้โหเรียบร้อย ยังได้ อืมยาย่าโอ้โหช้าว่ะ ไม่ทันกิน อิลิกาเซียอิลิกาเซียวิ่ง อิลิกาเซียวิ่ง ยังทานยังทาน มัฟเฟล โเรโอมัฟเฟล หยอดสวยๆโอ้ย จบสิ้นละจาน ชนชน ชน เรียบร้อยแล้วหลุดตำแหน่งแล้ว เฮ้ยเฮ้ย ใจเย็น เอาบอลไวแค่เพส สวยๆไปครับวิ่งลูกนี้ เฮ้ยโอ้โห ไปไม่ได้ว่ะโดนลุมสอง สไลด์มันคือการสไลด์เปิดเว้ย มาอีกแล้วเฟิร์สมาอีกแล้วลูกนี้มาอีกแล้ว เออมันยังตามมาว่ะ โขกโอ้โหโขกเข้าทางลาปอตชิบหายแล้วยังยัง ใจร้อนกันไปหรือเปล่า ชิงหนึ่งสองครับแก้เพสแก้โอ้โห กระเด็น ไม่ถึง ไม่ส่งดีว่ะไม่มีตัวนะไม่มีตัวนะ เฮ้ย ดักดีดักดีเฮ้ยช่องนี้ช่องนี้มาแล้วครับไปดูปอโลปอโลกระชากขึ้นปอโล โอ้ จบสิ้นละ ไม่ใหญ่ เฮ้ยยังยัง อยากได้อยู่เฮ้ยชิงเร็ว อะไรอะ ติดขาโอ้โห ขึ้นประตูก่อน หยอดยาวลูกนี้ โอ้สวยๆว่ะ เฮ้ยช่องนี้โอ้โหลำผาดใจดีมาก อูโน่โอ้โหติดแซฟพ่อหนุ่ม อย่างได้ลูกเปิดไง แลมพาร์ดเปิดมาโค้งๆบอลอยู่ไหน เออยายาตัวเล่ ชิบหายลูกโดนสวน วันออนวันว่ะวันออนวัน วันออนวัน แทงยาวแทงยาวโอ้โหไหลมาไม่แม่นเลย แต่ยังแข็งยังแข็งอยู่ ปาดลูกนี้โอ้โหลูกนี้เหลี่ยมโอ้โหจาน โอ้โหดูเป่าเวลาแบบ น่าเกลียดอะ ครึ่งสนามแล้วนะเมื่อกี้ครึ่งของครึ่งสนามเลยนะ ไปไหนจ้า ดีป่ะ แทงมา แองเจลิโน ไปแล้วครับ ล็อกก่อน นี่ไงเฟิร์ส นี่ไงเฟิร์ส เรียบร้อย <laughs> อูดาว ลูกแรกเซฟได้ ลูกต่อไปไม่มีนี่ ใหญ่ไงใหญ่ มาสองแผนก็แผนนี้ก็จะเป็นแผน สี่ สี่ สอง ครับ เน้นไอ้ คอร์สบอลจาก แดนข้างแล้วก็รับแน่น แล้วก็ มีบาโลกับปูนอนยืนคุมไว้เท่ๆโหดๆ เท่ประมาณนี้ สองฝ่ายตรงข้ามกัน นี่เนมาเปเล่เอโต้เมสซี่ฮะ ฟูบาซ่าเลยทีเดียวเชียว เนี่ย จัดหนักจัดเต็ม เปเล่มาแล้วว่ะ นี่เจบาโล The boy The boy เออ แองเจลิโน่นี่หว่าไม่ใช่ The boy ว่าอยู่ทางหัวโล้น เฮ้ย turn turn ได้ไง turn ได้ไงก่อนจานใจเย็น โอ้โหวิ่งมาว่ะลูกนี้ เปลี่ยนตัวมาแน่เลยบุตเกตเนี่ยอย่างไว อย่างก่อนพ่อหนุ่ม ชิงเปล่าโอ้โหชิงชิงหลังเหรอโอ้โห โอ้ของมันดีเกิน ของมันดีเกิน ปั่นลูกนี้โอ้โหโรนัลโญ่ อะไรอ่ะบอลไม่อยู่กับตัวก็คลองบอลดีอ่ะกูถามจริงอยู่ดีบอลก็กระเด็นไปเข้าเท้างงง ส่งบ้าอะไรบ้าบอไม่มีหรอก โอ้โหติดเฮ้ย ส่งเหมือนกัน <laughs> อะไรเนี่ย เฮ้ยชิ่งดีเกินชิ่งดีเกินชิ่งดีเกิน เฮ้ย ฟาวอะไรก่อนจานโอ้โหวิ่งทันไหมเนี่ยเฮ้ยทันอยู่ทันอยู่ แรงขั้นสุดท้ายลาปอตลาปอต โอ้ไม่ทันว่ะ โอ้ยทันเฉย อะไรเฮ้ย เฮ้ยบอลเข้าทางเกินไปเปล่าจาน เกินไปโอ้เฮ้ยเฮียอะไรเนี่ยโอ้โห ยังยัง เอา ลำหน้าเออลำหน้าลำหน้าลำหน้าไงเขาเลยเตะออก เอามุมดีอะแลมพาร์ดแลมพาร์ดดีดีอยู่เฮ้ยแก โอ้กลางว่างมากลูกนี้ ชิ่งเลย ชิ่งคืนลูกนี้อย่าอย่าตัวเล่ ใส่หัวมาลูกนี้อืม ปั่นไปอืมจะเข้ามุมแล้ว ชิบหายแล้วโดนสวนอีกแล้วกูโอ้ย วิ่งเร็ว วิ่งเร็ว มาเฟโลมาเฟโลลูกลูกรัก เฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โห เกินพ่อหนุ่มเกิน โอ้โหยิงลอดขา กูจะรั่ว กูจะรั่วนี่แต่อัดเลย ดักทางปืนนะ ต้องตั้งเฮ้ยต้องตั้งใจเท่าไหร่ละไม่ได้ไม่ได้ ชิ่งนี่ไง นี่ไง <laughs> นี่ไง บอลโขกครับ บอลหากินนี่ปุโยบอกว่ากูโดดไม่ถึง แล้วก็เป็นแฮตทริก แฮตทริกฮีโร่เลยวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเกินเกินเกิน เกิน เกินไปมาแล้วครับลูกนี้สวนบอลสวน พาเบรโอฟลาโฟโอ้โหยังทันยังทัน มุมนี้ล้ำไหมโอ้โหล้ำเสียดายนิดเดียว โอ้เสียดาย ส่งช้าไปนิด เฮ้ย ดึงยังอะดึงยังอะ อืมดึงเกินไงดึงเกินไง เฮ้ยไปเล่นมุมธงดีกว่าไปเล่นมุมธงดีกว่า แปดเก้าแล้ว <laughs> ส่งเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยต้องเสียทอมฟาวแล้วจังหวะนี้ ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกมันหมดเวลาแล้ว เฮ้ยปั่นเลยเหรอ <laughs> เชมเคิลบอกว่าใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น <laughs> เออ จบแล้วครับสามประตูต่อสอง เปิดการ์ดดีกว่าเปิดการ์ดดีกว่า เดี๋ยวขอตัวไปเปิดการ์ดแป๊บนึง ว่าแต่ไม่ได้เปิด Discord ด้วยไม่เป็นไรหรอก ครั้งนี้แบบไม่รีรอเปิดรัวๆเลย ขี้เกียจรีรอ นี่อะไรใส่ให้หมด แล้วแรกก็ไปที่ลอตเตอรี่ก่อนนะครับเปิดลอตเตอรี่ก่อนลอตเตอรี่เยอะ ลุ้นการ์ดลุ้นอะไรไป ปามปะดามปาม มันไม่มีกล่องนั้นมาแล้วเฟิร์สกล่องตำนงตำนานอะไรเงี้ยจบสิ้นแล้ว ตอนนั้นมันมาได้ยังไงวะลืม เปิดแพ็คนักเตะอันนี้เปิดรวมเลยแล้วกัน เป็นอะไรที่ไม่ใช่บวกห้าก็ ไม่มีบวกห้าก็เปิดรวมๆไปจะได้รวดเร็ว สายดอง ดองจนท้อ กี่ใบแล้วเนี่ย เยอะอยู่เนี่ย อันไหนมีบวกห้าเราเก็บไว้ก่อน โอ้โหร้อยห้าสิบเต็มละ ร้อยสี่สิบสี่ลายไอเทม เปิดเสร็จต้องไปขายแล้วทีเนี้ย <laughs> มาลุ้นกันเราจะได้ตัวอะไร อ้าว เฟิร์สการไม่เปิด โอ้โห ลีลาขนาดนี้ ตัวแพงแน่เลย ดีดีเย่ด็อกบาร์ ฮัลโหลเถอะ สามจุดแปดหก บี คืออะไร สามพัน ประมาณนั้น ลูกชอ พี ดี ซี อันนี้ได้ พี ซี ซี มา เปิด ลุ้นห้ารัวๆ อะไรมีห้าเราลุ้น ไป ขอได้บวกห้าสักอันเถอะ มาแล้ว เฮ้ย มีไฟฟู่อ่ะเฟิร์ส บวกห้า ซา ซานาเบรีย กับ คาวาคาว คาวาชาว สิบหกจุดหก บี กับ เจ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง แค่นั้นแหละ เฮ้ยเขาว่าการ์ดมันกากว่ะช่วงนี้เฟิร์ส นี่ ที่เราเก็บมานี่ไงของฟรี มัลติคลาสไทเบสบวกห้า ลุ้นปียี่สิบสามจูนี่แมนปี เอ็ม ดี แอล แล้วก็ปีไทเบส เปิดไปเลย กดเลขห้าก่อน ยังไงก็ออกเลขห้าแล้ว ปีไหนแพงสุด ไทเบสเหรอ นี่ ติ๊กไทเบส การ์ดไทเบสก็ต้องออกไทเบส โอ้โห แสงขาว โอ้ใครฮาเวิร์ดโอ้ สามจุดแปดสอง บี บวกห้าด้วย เข้าไปดูในนั้นเอาแล้วกัน พอดีไม่ได้แชร์ ในในคลิปเดี๋ยวตัดคลิปลงให้ดู หมดแล้วเพื่อน หมดแล้ว มัน จบแล้ว มันเจ๊ง แต่ ได้เงินมา สองหมื่นห้าพัน อันนี้ได้มาจากแลกกิจกรรมนะครับเนี่ย ไม่ได้เอาการ์ดมา ได้มาใบหนึ่ง ไปเปิด ลุ้นเงินก่อน ลุ้นเงินต่อ ดูซิเงินจะได้เท่าไหร่ ขอให้เงินครบเกิน หนึ่งแสน หนึ่งแสนล้านก็โอเคละ อุ้ย สามล้าน สามล้านล้าน ได้มาสามล้านแล้วแบบเฟิร์สสามล้านล้าน รวยแล้ว <laughs> มันจบสิ้นละ เอาอะไรมารวยก่อน สามล้านล้านคือสาม สามไอ้สามบีอ่ะ ใช่ป่ะ <laughs> เออเออเออสามพันล้านสามพันล้านอ่ะสามพันล้านบวกสาม หกอันนี้ก็ อ่ะตีไปสี่หมื่นล้านละตอนนี้สี่หมื่นล้านละ ขาดอีกหกหมื่นล้าน สี่หมื่นล้านตอนนี้อ่ะเปิดไป สี่หมื่นล้าน สี่หมื่นล้านบวกไปอีกหมื่นแปด ห้าหมื่นแปด เฮ้ยใครดูอะไรวะเสียงดังวะ ขอร้อง ห้าหมื่น เอ้ยเท่าไหร่วะเมื่อกี้ ห้าหมื่นล้านเหรอใช่ไหมพูดว่าห้าหมื่นล้านใช่ไหม ห้าหมื่นล้าน เปิดอันนี้ไปก็โอ้ครบแล้วยังไงก็ครบ ห้าหมื่นล้านบวกไปอีกแปดหมื่นสี่พัน แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามแสนสามหมื่นสี่พันล้าน อ้าว เหลือลุ้นนี่อีกหกใบ แสนสามหมื่นหกพันล้านเป็นแสนสามหมื่น เจ็ดพันล้าน ได้เงินมาทั้งหมดแสนสามหมื่นเจ็ดพันล้านรวมกับ นักเตะ อีก นิดๆอ่ะตีไป เดือนนี้ได้มาทั้งหมดก็ตีไปทั้งหมดก็แสน เฉพาะตังรวมนักเตะนิดหน่อยก็แสนสี่หมื่นล้าน โอเคครับก็เดือนพฤศจิกาก็มีเท่านี้ได้แสนสี่หมื่นล้านก็ โอเค ถ้าเกิดว่าไม่แลกเป็นเงินก็คงจะขาดขาดทุนอะ <laughs> คิดว่า ก็ได้ประมาณนั้นก็โอเคสำหรับ เดือนนี้ก็ ปิดคลิปเพียงเท่านี้แหละ เดี๋ยวเจอกันเดือนหน้าครับ สวัสดีครับ